ครับสวัสดีครับ พบกับเกษตรบ้านนอก Channel นะครับ คลิปนี้จะพามาดู ไร่นาสวนผสมนะครับของลุงบุญส่ง เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่นะครับอยู่ที่ ตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ห่างจากถนนดำลงมาประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะครับ บริเวณรอบๆ จะเป็น บ้านเรือนนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหน้า จะเป็นท้องทุ่งนานะครับ <coughs> เป็นนาข้าวหอมมะลินะครับ พื้นที่บริเวณสวนนะครับ อยู่บริเวณนี้นะฮะ เป็นไร่นาสวนผสมนะครับทำไว้แล้วประมาณ สี่ถึงห้าปีนะครับ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ บริเวณนี้จะเป็นกองเก็บดำนะครับ สำหรับทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เริ่มจากบริเวณนี้นะครับจะเป็น ผักหวานนะครับ ด้านในจะมีผักหวานมีมะขามเทศนะครับ มีกล้วยน้ำว้านะครับ ภายในจะมีกระท่อมนะครับเป็นกระท่อมสำหรับพักผ่อนนะครับมีไฟฟ้า ครบเลยนะครับ แนวรั้วจะเป็น แนวผักหวานนะครับ มีมะขามเทศนะครับพันธุ์เกษตร ท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์มะขามเทศนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ สวนคุณลุงบุญส่งนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเราจะเป็น ผักหวานป่านะครับทั้งทั้งทั้งแถวเลยนะครับ ยาวตามทางเข้าไปนะครับ มีมะขามเทศนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ชมกัน เรื่อยๆนะครับ ด้านนี้จะเป็นข้าวหอมมะลินะครับปัจจุบันนี้ข้าวกำลังออกรวงนะครับ ใช้เวลาประมาณห้าปีนะครับจะได้สวนประมาณนี้นะครับ บริเวณพื้นที่ภายในก็จะมีร่องน้ำที่คุณลุงได้ขุดไว้นะครับ นี่นะครับคือ เอ่อ ต้นผักหวานนะครับ ท่านใดสนใจเมล็ดพันธุ์ผักหวานนะครับ ติดต่อไว้ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของคุณลุงบุญส่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็น กระท่อมนะครับ เป็นกระท่อมที่ทำไว้นะครับด้วยใช้ โดยการใช้งบประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ อยู่ บริเวณฝั่งสระน้ำนะครับ นี่จะเป็นสระน้ำนะครับ จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ปัจจุบันนี้ลูกดกมากนะครับ ด้านนี้จะเป็นต้นมะลินะฮะ จะมีมะพร้าวน้ำหอมอยู่บริเวณ ขอบสระน้ำนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ เป็นแปลงเกษตรของหมู่บ้านนะครับ เป็นแปลงสาธิตทางการเกษตร ของหมู่บ้านนะครับ บ้านสงหมู่ที่หก ตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ติดต่อเบอร์คุณลุงบุญส่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับ อ่า บริเวณนี้นะครับจะ คุณลุงจะ อ่า จะเพาะกิ่งพันธุ์ไว้นะครับ เป็นพันธุ์มะขามเทศพันธุ์เกษตรนะครับ แล้วก็จะมี ไผ่กิมซุงนะครับ หรือที่เรียกว่าไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์นะครับ หรือว่าจะเป็น หน่อกล้วยนะครับ สามารถติดต่อได้ที่สวนนะครับ บริเวณร่องน้ำภายในสวนนะฮะ พื้นที่บริเวณนี้นะครับจำนวนห้าไร่นะครับ เป็นเป็นโฉนดนะครับ มีครบทุกอย่างที่กินนะฮะ ด้านในก็จะมีแคนา มีแคนา มีแคบ้านนะครับ มีผักหวาน มีกล้วย มีตะไคร้นะครับ มีข่า มะนาว มะกรูดนะครับ มีผักหวานนะครับ มะละกอ มีครบทุกอย่างนะฮะ ชะอม กระท่อมนะครับ เป็นกระท่อมพักผ่อน โดยใช้งบประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ หลังนี้นะฮะ ผักผลไม้มีแทบจะครบทุกอย่างนะครับ ด้านหน้าเราจะเป็นต้นมะรุมนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆนะครับ ขอบสระน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้น มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ มีหลายอย่างนะครับที่คุณลุงได้นำมาปลูกไว้นะครับ มีฝรั่งก็มีนะฮะ บริเวณนี้จะเป็น เป็นแถวต้นฝรั่งนะครับ รอบๆขอบสระก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ปลูกไว้รอบสระเลยนะฮะ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ มีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดนะครับ ครบเลยนะฮะ อ่าบริเวณนี้จะเป็นต้นเป็นผักป่านะครับ ชื่อว่าต้นกระทกลกนะครับ บ้านเราเรียกต้นกระทกลก เดี๋ยวจะค่อยๆพาเดินรอบๆสวนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น แปลงนาข้าวหอมมะลินะครับของคุณลุง วันนี้คุณลุงไม่อยู่นะฮะ เราขออนุญาตคุณลุงมาเดินชมสวนนะครับ นี่ครับมะขามเทศเยอะแยะเลยนะฮะเป็นมะขามเทศพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ ฝักใหญ่นะฮะ ท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์นะครับ สามารถติดต่อทางคุณลุงได้นะครับ ให้คุณลุง ตอนไว้ให้นะครับ ท่านใดสนใจที่จะมาศึกษาเรียนรู้นะครับ การทำไร่นาสวนผสมนะครับการ เพาะพันธุ์นะครับการขยายพันธุ์พืชต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักหวานเป็น กล้วยน้ำว้านะครับเป็นมะขามเทศนะครับ เป็นไผ่กิมซุงนะครับสามารถมา ขอคำแนะนำขอความรู้นะครับจากทาง คุณลุงบุญส่งได้นะครับ คุณลุงบุญส่งเป็น อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ ปัจจุบันนี้คุณลุงเกษียณแล้วนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่นะครับรวมทั้ง แปลงนาด้วยนะครับ มีทั้งบริเวณที่เป็น โคกหนองนาครบเลยนะครับ อยู่บริเวณ ด้านหลังของที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตรงเข้ามาในพื้นที่ของตำบลหนองยางนะครับ มาประมาณอีกสามกิโลเมตรนะครับ จะถึง พื้นที่ของสวนของคุณลุงนะครับ มะพร้าวนะครับ กำลังจะติดลูกนะครับ ในบ่อก็จะมีปลานะครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นปลาปล่อยนะครับ สามารถมาขอความรู้จากทางคุณลุงได้นะครับ มาขอความรู้มาขอ แบ่งปัน พืชพันธุ์นะครับ พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่ต้องการได้นะครับ นี่นะครับคือทางเข้านะครับ รถยนต์สามารถวิ่งเข้าได้นะครับ บริเวณนี้นะครับบรรยากาศดีมาก อยู่ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ห่างจากถนนดำลงมาห้าร้อยเมตรนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะได้พันธุ์ผักหวานนะครับ ติดต่อ กับทางสวนของคุณลุงได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ จะ เชิญคุณลุง นะครับมา พูดคุยแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการทำ ไร่นาสวนผสมนะครับ มีครบทุกอย่างจริงๆครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ